สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา คุณตาคุณยาย น้องนุ่งบัสกุสุขคนครับ ครับช่วงแรงๆครับมื้อนี้ กับบรรยากาศยามแลงครับ ลุงเพียรสายฮา พ้อกันอีกคือเก่าครับคลิปนี้ครับ พา FC ทุกท่านครับ เข้ามา เบิ่งช่างเจมส์ครับ รับจ็อบช่วงแลงๆครับ มื้อนี้ น้าทอนมาเอาทรงผม <laughs> โอ้ยากแต่ภารกิจหลายครับช่วงนี้ ต้นยางเพิ่นใส่หมวกครับบ่ต้องห่วงกรีดกับคู่มือครับ พายุก็บ่ย้านครับ ลุงเพียรก็เลยนำเอา คลิป นี่มาฝาก FC ของลุงเพียรสายฮาครับ ขอบคุณในการติดตามรับชมด้วยครับเด้อติดตามใน2ช่องทางคือเก่าครับบ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ลุงเพียรสายฮาครับ แล้วก็ช่องเพจ Facebook ลุงเพียรสายฮาครับ มื้อนี้ไอ้เจมส์ก็ รับจ็อบอีกแล้วครับ กรีดยางแล้วก็ ว่างๆครับ
โอ้
ผู้ใดอยากเสริมหล่อก็
มันแซ่บ
แวะเข้ามาครับที่สวนลุงเพียรได้ครับ อ้าวมื้อนี้บรรยากาศดี
ดูว่าหายเศร้าเด้อเศร้าเด้อ
<laughs> ฟ้าฮ้องอยู่ครับแต่ฝนบ่ตกแล้ว <laughs> แต่ท่อนก็ย้านเสียงฟ้าครับอ้าวลุงเพียรขอเวลาบ่หลายครับ เอาคลิปมีเสียงฟ้าฮ้องพร้อมครับ นูโรนี่ยังสงสัยควันหลงครับ โนรูบ่แม่นนูโร โนรูนะครับ เขาแฮงบ่ได้กรีดยางก็ยังสิมาฮ้อง น่าสิเอาสมมาพาควรเนาะพายุก็ได้โอ้ยเฮ็ดจนท่วม ปูดๆครับ <laughs> หม้องใดก็ได้ ใครในแต่นาลุงเพียรอยู่ในพื้นที่สูงครับบ่แม่นที่ลุ่มคือ ทางอื่นเพิ่นครับตอนนั้นน้ำท่วมกันหลายครับหลายหม้องหลายบ่อนเนาะโอ้ย เห็นแล้วก็จักสิเฮ็ดจั่งใดครับก็วิงวอน หน่วยงาน
ใครเป็นพ่อครัวเจมส์
ของรัฐ
ใครเป็นพ่อครัว ผมนี่นะ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ดูแลกันไปครับโอ้ย นะครับภาครัฐ แล้วก็ มูลนิธิต่างๆมันก็ออกไปช่วยเหลืออยู่ดอกครับ ก็เห็นแต่ในภาพข่าวแหละครับลุงเพียรก็ได้ครับ เพราะมันอยู่ไกลอยู่คนละพื้นที่ครับ ก็ได้แต่ส่งกำลังใจแหละครับ ลุงเพียรเลยเก็บบรรยากาศ ในสวนลุงเพียรครับลุงเพียรก็ออกไปไสบ่ได้ครับ หม่องเขามาเกาะลุงเพียรก็น้ำท่วมเหมือนกันครับยังแต่สิได้ขี่เรือคือกันครับลุงเพียรก็บ่ค่อยได้ออกไปไสครับ ก็วนเวียนอยู่ในพื้นที่สวนนี่แหละครับ สวนยางพาราลุงเพียรนี่แหละครับ ออกไปดูก็บ่ได้ครับย้านกลับเข้ามาบ่ได้ น้ำขึ้นครับ ส่วนลุงเพียนอยู่นี่ก็มันคล้ายๆเกาะครับ มันสิมี ช่องทางเข้ามา ผู้สาวแม่ฮ้างแม่หม้ายเข้ามาได้ออกยากครับ เพราะว่ามันเป็นเกาะครับ
เออตัว
ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกหม่องบ่อนก็แล้วกันนะครับ เนาะคลิปนี้ ถือว่า แชร์บรรยากาศ ในกระต๊อบลุงเพียนคือเก่าล่ะครับ มาให้เบิ่งกันเนาะมื้อนี้ไอ้เจม ก็รับหน้าที่ช่างนำครับ เนาะพอได้เอาทรงผมนะครับ เสริมหล่อให้กับ พี่น้องละแวกใกล้เคียงนี่แหละครับ แล้วก็กรีดยางไว้นำครับ
ไปวัดเมื่อมื้อใด
จั่งว่าคือกันครับ
ใครได้ชมคลิปนี้แล้วก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ลุงเพียนนำครับ กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ได้นำบรรยากาศสาระแน่บ่มีสาระแน่ครับ บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ มาให้ได้รับชมกันครับ
ทักรูปดีแปดบ่เจ็บ
หือ
ไต่ให้แปดบ่
แม่นอยู่ครับ
นี่ครับ ขอบคุณ FC บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยและฝั่งลาวและก็ต่างประเทศครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงเพียนก็ โอ้ยพรให้พี่น้องนะครับมื้อนี้เป็นมื้อหมานอีกได้ครับมื้อนี้วันที่1ครับ อ้าว
เปิดเบิ่งเลขเบิ่งเลข
<laughs> ผู้ที่มีสิทธิ์ลุ้นผู้ที่ คือต่อลาภลอยครับอ้าว จะค่อยลุ้นกันครับ ขอบคุณในการติดตามรับชมครับ ขอให้โชคหมานเด้อมื้อนี้เด้อครับ เป็นมื้อดีของวันที่1ตุลาคม2565ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ เอาลุ้นกันต่อครับ สวัสดีครับ